สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมือง เลือกตั้งคือเป้าหมายร่วม ไม่ว่าจะรัฐบาล ไม่ว่าจะฝ่ายค้าน ยิ่งมีความเด่นชัดในเรื่องของการเลือกตั้งมากเท่าใด ยิ่งสะท้อนถึงลักษณะ อันเป็นความเสถียรในทางการเมืองมากเท่านั้น จำเป็นที่ต้องสนใจท่าทีของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการนั่งหัวโต๊ะที่ประชุมสบคและมีมติยกเลิกประกาศพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งมีมาตั้งแต่มีนาคม 2563 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไป เมื่อมีการตั้งข้อสังเกตว่า กำหนดการยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งต่อเนื่องจากการอ่านคำวินิจฉัยสถานะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะมีเรื่องน่าวิตกกังวลมาหรือไม่ ไม่ว่าจะคำตอบจากพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรักษาการแทนนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะคำตอบจากพลเอกสุพจน์ มาลานิยม เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ตรงกันนั่นคือไม่วิตก เท่ากับเป็นการยืนยันว่ามติจากสบคได้ผ่านการหารือมาแล้วอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาณขานรับจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าจะคำวินิจฉัย วันที่ 30 กันยายนนั้นจะเป็นอย่างไร สภาพการจะดำเนินไปราบรื่น สามารถควบคุมได้ และปัญหาอย่างแท้จริงที่รออยู่ก็คือการเลือกตั้ง การเลือกตั้งนั้นตามวาระที่จะเกิดขึ้น หลังสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดในเดือนมีนาคม 2566 คือกำหนดการอันวางอยู่บนพื้นฐานแห่งประชาธิปไตย การตระเตรียมอันมาจากคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงเป็นการรับรองอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นการลงความเห็นว่าจะต้องดำเนินการเลือกตั้งไม่เกินเดือนพฤษภาคม 2566 ไม่ว่าจะเป็นการวางหลักเกณฑ์อันเป็นบรรทัดฐาน 180 วันก่อนเข้าสู่การเลือกตั้ง จึงคือสัญญาณและคือความเป็นจริงที่แท้จริงในทางการเมือง และเท่ากับบ่งบอกให้เห็นว่านั่นย่อมเป็นเส้นทางเส้นแบ่งอย่างแท้จริงของก้าวต่อไปในทางการเมือง นับจากนี้การเคลื่อนไหวที่เป็นด้านหลักจึงเป็นการเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง โดยมีเป้าหมายก้าวไปสู่การเลือกตั้ง กล่าวสำหรับ รัฐบาลนั้น เป้าหมายขั้นต่อไปคือการขับเคลื่อนการประชุมเอเปกในช่วงเดือนพฤศจิกายน โดยมีความเชื่อมั่นค่อนข้างสูงว่า นั่นคือหมุดหมายที่จำเป็นที่จะกำหนดทิศทางทางการเมือง ความเชื่อนั้นก็คือไม่น่าจะรอจนถึงเดือนมีนาคม 2566 ตรงกันข้าม สภาพการของแต่ละพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นปัจจัยกดดันต่อนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน นั่นหมายถึงการต่อสู้เพื่อชิงความได้เปรียบจะเริ่มต้นขึ้นมา ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง หล่มลึกการเมืองกลิ่นรัฐประหารช่วยมาทางตันการเมือง ข่าวลือรัฐประหารช่วยกรุ่น ท่ามกลางคำประกาศรถแมพการเลือกตั้ง จากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นี่ย่อมแปลก เป็นอย่างสูง หากมองจากประชาธิปไตยอารยะ อย่างสหราชอาณาจักร อย่างสหรัฐอเมริกา หรือแม้กระทั่งอินเดีย แต่สำหรับสังคมไทยมิได้แปลก เพราะแม้แต่ประธานนวัตกรรมการมีส่วนร่วมทางการเมืองพรรคเพื่อไทยก็ไม่อาจให้หลักประกันได้ว่าจะมีรัฐประหารหรือไม่ สายตาของสังคมจึงให้ความสนใจเป็นอย่างพิเศษไปยังความคึกคักเป็นอย่างสูงของนายสุเทพเทือกสุบรรณและรอคอยวันที่ 30 กันยายน แปลกใจหรือไม่ที่มีข่าวการโยกย้ายและแต่งตั้งให้นายทหารรับราชการอันจะมีผลตั้งแต่ 1 ตุลาคมได้รับความสนใจเป็นอย่างสูง ไม่ว่าจะจาก commentator แม้กระทั่งดร.สุชาติบำรุงสุข แห่งคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ติดตามแต่ละก้าวย่างอย่างก่อติด เส้นทางของสำนักข่าวดีฟบูซีจึงถูกจับตา นั่นไม่เพียงเพราะว่าหัวขบวนตั้งแต่กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ล้วนอยู่ในความรับผิดชอบของเตรียมทหารรุ่น22 หากแต่การจัดวางบางตำแหน่งใน5เสือมีจุดเด่น ประการสำคัญเป็นอย่างมากก็คือบรรยากาศก่อนรัฐประหารเดือนกุมภาพันธ์ 2534 ได้หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลิ่นอายของรัฐประหารที่โชยมาอย่างต่อเนื่องอาจขึ้นอยู่กับ 1. การเคลื่อนไหวในกองทัพ และ 2. การเคลื่อนไหวของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ยิ่งกว่านั้นยังเป็นวาระ 16 ปีของการรัฐประหาร เป็น 16 ปีของการรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 ซึ่งสัมพันธ์เป็นอย่างแนบแน่นอยู่กับการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 มีการทบทวนบทเรียนการอย่างคึกคัก ขณะเดียวกันมีการเคลื่อนไหวเป็นอย่างมากด้วยลีลาของคุณทักษิณชินวัตร ทั้งมองผ่านครอบครัวเพื่อไทยและบทบาทโทนี่วูดซัม แม้แต่การเดินทางจากมหานครดูไบมายังสิงคโปร์และเหยียบเท้าลงในพื้นที่ปีนัง พร้อมกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ถูกจับตามองโดยเฉพาะจากนายสุเทพเทือกสุบรรณท่ามกลางกลิ่นรัฐประหารก็ปรากฏสองความเชื่อที่แย้งกันอย่างสิ้นเชิง เมื่อมองไปยังกระบวนการรัฐประหาร 1 มองบวก 2 มองลบ นี่เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปก่อนการรัฐประหารทุกครั้ง แต่ก็ไม่อาจสกัดขัดขวางหรือยับยั้งรัฐประหารได้ การเฝ้าดูและติดตาม จึงคือความจำเป็น ความคืบหน้า ถดถอยการเมือง อาการประชาธิปัตย์สถาบันพรรคสั่นไหว การออกอาการของนายชวนหลีกภัยคือมาตรวัดสถานการณ์อันพรรคประชาธิปัตย์กำลังประสบได้อย่างเด่นชัดเหมือนกับหงุดหงิดในเรื่องของกยศ.เนื่องจากเงินกู้กยศ.ถือเป็นนโยบายโบแดงของทางพรรคประชาธิปัตย์ในยุคที่นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี จึงจำเป็นที่ต้องหงุดหงิด อย่างเป็นพิเศษเพราะสารตั้งต้นเริ่มจากพรรคภูมิใจไทยและได้รับการสนองจากพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลอย่างอบอุ่น ย่อมสะเทือนต่อพรรคประชาธิปัตย์แต่พลันที่ยอดคำเท่ประชาธิปัตย์ไม่เคยซื้อเสียงและเน้นอย่างหนักแน่นในพื้นที่ภาคใต้ออกมาผู้คนก็ร้องอ๋อเป็นภาคใต้ต่างหากที่นายชวนหลีกภัยกังวล ความกังวลของนายชวนหลีกภัยเป็นความกังวลเดียวกันกับที่ทุกระดับนั้น ภายในพรรคประชาธิปัตย์มีความกังวลอย่างถ้วนหน้า เห็นได้ตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 แม้พรรคประชาธิปัตย์จะรักษาพื้นที่เดิมเอาไว้ได้ถึง 22 แต่ก็ต้องสูญเสียให้กับพรรคพลังประชารัฐไปถึง 14 ขณะที่พรรคภูมิใจไทยก็พยายามรุกคืบ การรุกคืบของพรรคภูมิใจไทยไม่เพียงแต่ทำให้ต้องเสีย นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติให้กับพรรคสร้างอนาคตไทยสร้างความคึกคักเป็นอย่างสูงให้กับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์หากแต่เมื่อภาพของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจับมือกับนายวิทยาแก้วภราดัยและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ยิ่งสร้างความหวั่นไหว เพราะรู้ว่าเงาที่ทอดทับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นใคร ลำพังเห็นการเดินสายอย่างต่อเนื่องพร้อมกับปล่อยยอดคำเท่คำแล้วคำเล่าจากปากของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็ก่อภาวะหงุดหงิดเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้ว เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าทุกข้อมูลที่ป้อนเข้าสู่สมองก้อนโตของนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์มาจากนักการเมืองคนใด แต่เมื่อได้เห็นรวมไทยสร้างชาติยิ่งกระวนกระวายเด่นชัดว่า พรรครวมไทยสร้างชาติได้ฐานการเมืองในระดับจังหวัดชุมพรไปอย่างชนิดที่เรียกว่าหมดสิ้นแล้ว ยังทำท่าจะแย่งคืนสุราษฎร์ธานีอีก ลำพังการรับมือกับพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยก็ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เหนื่อยอยู่แล้วยังมีพรรครวมไทยสร้างชาติยังมีพรรคสร้างอนาคตไทย จึงยิ่งหนักหนาสาหัส การรุกจากพรรคพลังประชารัฐประสานกับพรรคภูมิใจไทยประสานกับพรรคสร้างอนาคตไทยประสานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ จะสะเทือนพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างสูง การถอยร่นจากพรรคระดับประเทศมาเป็นพรรคระดับภาคก็เจ็บปวดยิ่งอยู่แล้วนี่ยิ่งจะถอยไปสู่ระดับจังหวัดสถาบันอย่างพรรคประชาธิปัตย์ย่อมเจ็บ ความคืบหน้าวิเคราะห์การเมืองเสียงถอนหายใจชวนหลีกภัยกังวลหนักต่อประชาธิปัตย์ เด่นชัดเป็นลำดับว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังตกอยู่ในสถานะตั้งรับทางการเมืองแม้จะเพิ่งกำชัยต่อร่างพรบกัญชากัญชงด้วยการสามัคคีกับพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยเพื่อทำสงครามสั่งสอนต่อพรรคภูมิใจไทย แม้จะได้นางวทัญญาบุญนาคมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์แต่หากสัมผัสกับจังหวะก้าวและการออกโรงอย่างดูเดือดแหลมคมจากนายชวนหลีกภัยก็ย่อม กระสาต่อความหงุดหงิดอันแฝงอยู่ภายในขนาดชวนหลีกภัยต้องออกโรงก็ย่อมหนัก ถ้าถามว่าจังหวะก้าวของนายชวนหลีกภัยในเรื่องของประชาธิปัตย์ไม่เคยซื้อเสียงเข้มข้นหรือไม่หากเป็นการเลือกตั้งในยุคแห่งรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2511 ขณะที่นายชวนหลีกภัยยังเป็นหนุ่มน้อยเปี่ยมด้วยพลังทางการเมืองถือได้ว่า ยอดคำเท่จำเป็นต้องล้างหูรับฟัง แต่เมื่อเข้าสู่ยุคแห่งนวัตกรรมดิจิตอลที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสร้างปรากฏการณ์ผ่านการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 คำของชวนหลีกภัยมิได้เท่ระเบิดอีกต่อไปแล้ว รากฐานที่ชวนหลีกภัยจำต้องออกมาสะบัดมีดโกนคืออะไรนั้นคำตอบคือ 1 คือความขัดแย้งแตกแยกอันก่อให้เกิดสถานการณ์แยกตัวครั้งใหญ่ภายในพรรคประชาธิปัตย์อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ไม่ว่าจะมองไปยังรวมพลัง ไม่ว่าจะมองไปยังไทยภักดียิ่งการขยับขับเคลื่อนเข้าแย่งยึดเอาพื้นที่ในภาคใต้ ทั้งของพรรคสร้างอนาคตไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติยิ่งหนักแน่นดังแผ่นผาส่งผลให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องถอยร่นไปติดมุม ความเป็นจริงในปัจจุบันนั้นก็คือพรรคประชาธิปัตย์ต้องสู้กับคนของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นสุเทพเทือกสุบรรณไม่ว่าจะเป็นนิพิฏฐ์อินทรสมบัติไม่ว่าจะเป็นพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคไม่ว่าจะเป็นนายวิทยาแก้วภราดัย จึงได้ยินเสียงถอนหายใจจากชวนหลีกภัยดังอย่างกึกก้อง